สวัสดีครับช่อง
ป่า
ลำเพลิน OFFICIAL นักเลงมีย่างเหยียบขวด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินข้าวแล้วบ่
ยังเลย
แบม
เอากระเป๋าขึ้นหน่อยเลยก็บอกใหญ่กว่านี้เนี่ย
เต็มเอากระเต็มอยู่เพราะนั้นเต็มนั่นดิ เต็มแล้วมันก็สิละพอดี
ตาเดียวหายแล้วมั้งตาเดียว ตาเดียวหายแล้วมั้งตาเดียว นี่ก็ซาลาเปาอะ
อีหยัง อีหยังที่
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาโอ้ยบ่ต้องห่วง อยู่เรื่องรถปุ่นนอนกอดกันได้
อ่ะเธอกลับบ้านยังมื้อใดนี่
พูดละมือโคราชพุ่นละมันโคมา
อ๋อโคราชไปนำบ่นี่
ไว้บ่ไปไหนมันโคมาไปอยู่น่ะ
<laughs>
ตอนแรกฉันว่าสิพามันเมียบัดนี้ไม่เป็นไรหรอกแม่พะนาวะ
ทางผ่านแม่นบ่
มันว่าทางผ่านจังซี่แล้วเราจะกลับให้นี่ทำไมพะนาวะ
เออ
ฉันเห็นว่าสิกลับตั้งแต่เมื่อแรงแล้ว
เออ
ลูกบ่พากลับ
นั่งบ่อยากกลับ ยังสนุกกับงานอยู่เนาะ ยังอยากเล่นอยากสนุกกับงานอยู่เนาะนั่งก็อยากสนุกอยู่
นั่งมวน
โอ้โหแม่ตัวนี้
ตัดสินใจว่าจะรับ ก็ตัดสินว่า จะได้ขึ้นบนเวทีไหม ใช่ไหมล่ะ ต้องรออาจารย์เน่าตัดสินก่อน
เที่ยวไม่ลอยเอโซเฟียลอย
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<coughs> สวัสดีครับ
อีหลาพยายามเอาเด้อลูกเด้อโอเคอยู่เสียงนางก็ใช้ได้อยู่
ฮะผมมาบ่ทันแม่
เสียงนางก็ใช้ได้อยู่นะ
เอาสักท่อนเลย
เอาจักทอนแน่
เอาจักท่อน
เอาสักท่อนได้ไหมแล้วมา
ฟังแน่
เอาลองให้อ้ายฟังในอ้ายนี่อ้ายโซเฟอร์นี่
เออ
โอ้ยอ้ายน่ะ
อ้าย
อ้ายอ้าย
เอ้ยแม่กูน่ารักมาก
ตัดผมมาไหม
บ่แม่นมื้อนี้เราตัดผมมาใหม่
ขอจักทอนนะลูก
เอาอีหล่ะเอายืนฟ้อนออกลีลาเลยลูกคือวังหัน เอายังกะ น้องขอยืนเคียงทางนั่นดิ
โอ้ ผมบ่ได้ยินเสียงแม่โดนเลยเด้ แม่
นี่
เดี๋ยว
อย่าบ่นมาอย่าบ่นมาไป
แม่
เดี๋ยวแม่ก็ลูกอย่าเป่าเว้ากัน
เอาคุณก่อนของแม่มันตายอยู่แล้วของตายอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ
โอ้แม่ตายแล้วโอ้
ได้อยู่นะ
และน้องขอยืนเคียงข้าง ฝากความหักความหวังไว้กับอาย ปล่อยวัน
แม่
เป็นหุ้นส่วนความฝัน
ถ้าเกินขึ้นขันคนขิ้งข่อยลูก
สู ซอยกันไปทุกก้าว
บอกเลย แน่นอน
สุขหรือ เศร้าเป็นหมู่ใจ เติมพลังให้อายไผเว้าใส่บ่เคยสน
น้องมาออดิชั่นใหม่ค่ะ เสียงมวน
รวยหรือจนบ่สำคัญ เฮาฮักกันเอ้ยก็พอ
ออกลีลา
แล้ว
เก่งมากเก่งมากค่ะ
เอาลีลาอีหลาลีลา
ป๊าดคันเกินขึ้นห้องปานนี้เขาบอกเลยเด้อคันคนคิงข่อยลูกผู้ใดเกินแล้วคนคิงข่อยลูกบอกเลย บ่มีผาด
อันนี้เอาขึ้นก่อนเลยนะคะ
คันเกินแล้วคนคิงข่อยบ่ลุกขึ้น
อ่า
ได้รับบ่อายน้องหัวใจส่งไปทุกวัน
เฮ็ด เฮ็ด
เอากลองมากลองมาดนตรีมา
เติมแรงสู้งานช่วยอายนั้นเดินลุยต่อไป ว่างงานโทรหานะสบตาเวลาเหงาใจ เนิ่นนานเท่าใดจำได้ไหมที่เราคบกัน ก็ยังยืนยันบ่แปรผันแม้ผ่านวันคืนบ่เคยมีคนอื่นมาแทรกใจได้เลยสักวันอายอย่ากังวลแม้คำคนอาจคอยรุกราน อยู่ใสให้ไว้ใจกัน ปูทางฝัน เพื่อวันสองเรา
อ
ใจเหืงาหักเข้ามันหวนเฮา
ม <laughs>
แม่เสียงใหญ่ดีนะเสียงแก้วเสียงกำ
เออใช้ได้ใช้ได้อยู่
เสียงกว้างอยู่ได้แม่
เสียงแก้วแบบ
เอาซ้ำนี่ละเอาซ้ำนี่ละลูก
เออนี่แหละลูก
แม่สุภาพค่ะแม่
นักร้องสิเมื่อยเสียฮอดเอาอีหลี
เดี๋ยว ยังไม่รู้แต่ยังบ่ฮู้เพราะว่ามันต้องไปขึ้นกับ
เสียฮอดยามอรสั้นอีหลีก็สิเมื่อย
ใส่ดนตรี เอาแล้วยังก็แม่
ออดิชั่น
เอาเลยสั้น
โอ้ยแม่ว่าแม่
แม่จะพาไปเล่นตลก
มักอรสั้น
นั่นล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะของแท้
หูแก้วเสียงได้อยู่
โอ
น้อง้ชื่ออะไร
แก้ว
เป็นยัง
คะ
เสียงเลย
ไงฟังแล้วอ่ะ
แก้วเสียงได้อยู่แม่สุด
น้องจอย
เหรอ
ยอดเลยแก้วเสียงใหญ่มากแก้วเสียง
ต้องเรียกพี่จอยสปีต้องเรียก
แต่
แบบกังวาน
พี่จอย
ว่านั่ง
ดี
ค่ะ
ซื้อยังก่อซื้อยังก่อ
มาใหม่ มาใหม่นางอยากสั่น
ชื่อจอยค่ะ
เนี่ย
จอย
แต่แม่
บานนี้ยังไม่ได้บอกหยังไรเอาฝากพ่อแม่ทั้ง
แต่ถือว่าขึ้นตัวนี้คือโอเค
FC ทั้งช่องนี้
อืม
กะหนูขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC แต่หันบ้านมี FC กับว่าเป็นหยังค่ะ
ว่าเป็นไง
ค่ะกะอยากขอกำลังใจค่ะอยากมาลองมาหัดลำนำเปิดประสบการณ์นำเวทีนี้
ก็ฝากที่ละฝากนี่ฝากน้ำพุ่น
นี่ฝากกับแม่เลย
ฝากคุณยายเลยลูก
ค่ะหนูก็ฝากแม่นำฝากแม่ซอยแนะนำแล้วก็ให้กำลังใจค่ะ
เออ แม่หยังล่ะ
ยังงูจัก
เออ
ดีแม่ผมเล่นตลกเลย
เออ
ค่ะก็ฝากแม่ยาสุภาพนำ
ช่อง
ตื่นเต้นมาก
สวัสดีคุณวันวิสาสวัสดีคุณแมนสวัสดี
ฝากช่องที่ช่องครัวลำเพลินด้วย
ค่ะฝากช่องครัวลำเพลินด้วย
นี่
ของคุณย่าสุภาพ
ของคุณย่าสุภาพค่ะ
เออที่ว่าไอ้หลามีโอกาสได้มาอรสั้นอรสั้นมือนี่
ไปเอาลูกรับไปเอา
เออ
ขอให้ผ่าน
บัดนี้ ขอคุณย่าก็จะอวยพรให้ห
ฟังบัดนะอวยพร
นูจอยอีหลาจอยนี่ล่ะมาใหม่มื้อนี้มาอรสั้นเป็นมื้อแรกแต่ว่าบ่ทันได้ผ่านปานใดดอกพี่น้องเพราะว่า ต้องท่าบอสโจเป็นคนรับอีกรอบนึงอันนี้คือมาลองให้ย่าฟังลองให้คุณย่าฟังเป็นแนวทางน้อยๆเพราะว่าบ่ทันได้
ออดิชั่นใหม่
รับจริงจังดอก
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ต้องท่านุ่มโจบอสโจนี่
บริการดีพี่น้อง
มาฟังการอรสั้นมื้อแลงก่อนท่ามื้อแลงคันบอสโจรับก็ถือว่าโอเค
ให้ละเอียดเด้อนี่เด้อ
ถือว่าแต่คุณย่าก็ให้ 60% นะ60คะแนนนะ
เอ้
ถือว่าใช้ได้อยู่เด้
ไม่น้อยเลยนะนี่
ย
60
ไม่น้อย
ผ่าน
คะแนนนะ
เลยนะ
แล้ว60
เออ
เหลืออีก 40 รอบอด
เกินครึ่งแล้ว
อืม เพราะว่าหนึ่งหน้าตาหุ่นเสียงน้องก็ใช้ได้ โอเคเด้อแต่ว่าน้องก็ยังเสียงสั่นอยู่เพราะว่ามาใหม่เนาะ น้องมาใหม่ตื่นเต้นในการที่ว่าเฮาก็บ่ทันได้ขึ้นเวทีจักเทื่อเนาะ
ตื่นเต้น ยังแบบ
แต่ว่าบ่แน่นอนดอกอนาคตข้างหน้า อาจจะเป็นดาวดวงใหม่ก็ได้นะจ๊ะ
นี่
อาจจะเป็น นักร้อง หมอลำดาวดวงใหม่อีกวงหนึ่งก็ได้ หรือว่า นางเอกก็ได้เพราะว่าอันนี้ก็อยู่ที่บุญวาสนาเฮาต่อไปเนาะ อาจจะมา อยาก มีหยังก็เขาเอิ้นว่า มีแรงบันดาลผู้ใดมีแรงบันดาลให้อีหลาอยากมา
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เป็นน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องฮักแพงค่ะ แล้วก็ทางครอบครัวมัก
อ่า
หมอลำส่งเสริมทางนี้อยู่แล้วค่ะแต่บ่ได้มีโอกาส
อ๋ออีหลาเบิ่งแสดงว่าเบิ่งโซเชียล
แม่นโซเชียล
อยู่ก็เลย เห็นน่ะน้องอุ๋งอิ๋งมีแรงบันดลบันดาลจากน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็น้องฮักแพงก็เลยอยากมาแม่นบ่ เออบัดนี้เฮาก็จังมาฝึกมาหัดเอาอีหลาบ่แน่นอนดอกหาเทียบบุญมาวาสนามีอาจจะ ได้เป็นดาวดวงใหม่ก็ได้ อาจจะได้มาลองมาล่ำ
ฟัง
มาเป็น
แม่เว้าแล้วก็จะ
ศิลปินอยู่ในวงสาวน้อย
ได้ไปได้ไกล
แต่ว่าให้จำคำนี้ไว้เด้อคันมามื้อแรก สิจำคำมันผู้น้าไว้ผู้น้าชื่อว่าหยัง
หน้าต้อยค่ะ
เออ เพิ่นมาเพิ่นก็สิเว้าว่าโอ้ยอยากมาร้องมาลำว่าอีแอเข้ามาวงนี่คันสมมุติว่าเพิ่นรับ อยากมาเป็นให้เป็นหยังก็ได้ว่าแต่มีรายได้ว่าติ
ค่ะ
จำคำนี้ไว้เด้อถ้าสมมุติว่าหนุ่มโจรับแล้วคุณย่ารับแล้ว
ว่านี่แงน
แล้วก็ปั้นดังแล้วเป็นดาวแล้วดังแล้ว
โซเฟียเราไปขายสบู่กันลูกไป
อย่าว่าเจ้าของ
ค่ะ
อย่าว่ากูละกูละเด้แม่นบ่ <laughs> อย่าสิว่ากูละกูละเด้
จะว่าแบบอย่าแบบว่าอย่ามือไม่แข็ง
เออ
คือเรามามื้อนี้มื้อจั่งมื้อแรกจั่งใดมื้อต่อไปเราก็เป็นจั่งซั้น
เออ
มาจั่งใดอ่อนน้อมถ่อมตน
เออ
มันแบบว่า
มาแต่วันแรก
มันจะวันแรกเรามายังไงเหมือนว่าดังแล้ว
ถ้าเจ้าของโด่งดังแล้ว เออ
เราก็ต้องทำตัวให้เหมือนวันแรกที่เรามา
เออ ทำตัวสม่ำเสมอเหมือนอุ๋งอิงไง
ประมาณนี้แหละ เสมอต้นเสมอปลาย
เหมือนหลานสาวอ่ะเหมือนอุ๋งอิงน้องอุ๋งอิงเขาทำตัวสม่ำเสมอ
เราคือนางเท่วะ
จากเข้ามาวันแรก จนว่าเท่าปัจจุบันเนี่ยจากอดีตจนถึงปัจจุบันเขาก็ยังเหมือนเดิมเนี่ยขนาดแฟนคลับ FC เขาเยอะแยะโด่งดังไปเขาก็ยังทำตัวเหมือนเดิมกะโหลกกะลากกะโลงกะเลงกะปงโลงปังลางคือเก่าอยู่อุ๋งอิงก็ได้ เพราะหยังว่าตี
มาแล้ว
นางก็ทำตัวเหมือนเดิม
หัวหน้าใหญ่
บัดนี้ผู้ลางคนอาจมาอยู่โดนแล้วก็สิว่า
ป๋าครับสวัสดีครับ
โอ้ยอยู่โดนแล้วดังแล้วก็จังสันจังสี่ ให้อีหลาหูจักไปละมาไหว้เด้อลูกเด้อ
ครับ
การที่เราเข้ามา วันแรกแล้วก็ต่อไปให้หูจักผู้หลักผู้ใหญ่กันที่เขามาสู่วงการให้หูจักไปลามาไหว้ หูจักอ่อนน้อมถ่อมตน การไปลามาไหว้แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนหูจักผู้หลักผู้ใหญ่นี่เฮาเนี่ยไปไสก็บ่ตาย อาจจะโด่งจะดังไปนานหรือว่าอาจจะเป็นดาวดวงใหม่กะบ่แน่นอน อยู่ที่นิสัยเฮาเด้ผู้ลางคนเนี่ย บ่ทันโดนเพราะเจ้าของแฟนคลับ FC มีแฟนคลับ FC แล้วดังแน่ก็สิว่าโอ้ยกูละกูละกูละ เบิดอยู่ฟ้าพุ่นก็มีอยู่เด้ เออก็มีตอนเนี่ย อันนี้คุณย่าอยากบอกไว้เด้อ อีหล่าจำคำคุณย่าไว้เด้อลูกเด้อ นั่นล่ะ
เอิ้นอยู่
อย่าสะเป็นน่ะ อย่าสะเป็นแบบว่าคือคนอื่น คนอื่นที่เขาเป็น แต่คนเขาไม่เป็นก็แล้วไปใช่ไหมล่ะ เอาที่ว่า
จ๊ะเอ๊ะ
จักไปล่ามาไหว้อันนี้เสี่ยบี้
เสี่ยบี้นี่เสี่ยบี้
<laughs>
อันนี้แหละแมนไผล่ะคุณแม่
อันนี้ละแมนไผเพิ่นมาออลสั้นใหม่
โอ้มาออลสั้นไหมบ่
นักร้องมาออลสั้นใหม่
พี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเจอกันคลิปหน้า
อีลา ไม่มาจังได
นอกจอยนอกจอย